เมียว เอวา เอวา เอ้ย เมียวเมียวเมียว ชื่ออะไรเราอะ ฮะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร เดี๋ยวชื่ออะไรลูก ฮะ เมียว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  เอวา นอนเฝ้ากล่องพัสดุเลยนะ นอนเฝ้ากล่องพัสดุเลยนะ ดูนั่งเลยเป็นไงอะ นั่งเลยนะ นั่งไม่เมื่อยเลย นั่งท่าไหนท่านั้นเลย ฮะ นั่งท่าไหนท่านั้นเลยนะ นั่งท่าไหนท่านั้นเลย นั่งเฝ้ากล่องพัสดุเลยนะ